ตอนนี้ดู อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เตรียมความพร้อมแล้วก็ให้เด็กๆได้สนุกด้วยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ ช่วงเวลาที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะเนี่ยโอ้ยโอ้โห
กินแล้วเสร็จแล้วลุกขึ้นนะครับ ดูการปอกครับผมปอกยากยาก อย่าคิด โอ้ อิ่มแล้วลุกขึ้น คนที่สองที่สอง ที่สองใครจะได้ โอ้ที่สอง
ค่าเชียร์นะค่าเชียร์นะ
อ้าวเหลืออย่างละที่สาม
อย่าแอ่นใครนะอย่าแอ่นใคร มีน้ำพร้อมแล้วนะ
สามใครจะยืนสามจะเป็นใคร
โหกองเชียร์นี้เป็นตะเบิงกว่าคนแข่งนะคะเนี่ย กองเชียร์นี่เป็นตะเบิงกว่าคนเล่นเกมอีกนะคะ
โอ้ ทีมงาน โอเคนะ โอเคโอเค พอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้ว เอาละครับเดี๋ยวนะเราใครปอกไข่นี้ขอให้ช่วยเก็บใส่ถังขยะครับเก็บไข่เป็นของ เก็บ ของใครของมันนะครับ